โอเคครับ สวัสดีครับลุงหนวด channel ครับ
ปลายังไม่ได้เครื่องต้มยำมาแล้วครับไม่ต้อง
ปลายังไม่ได้เลยครับ เครื่องต้มยำมาแล้ว
ไม่ใช่เลยมันเป็นเคล็ดของพูดทางนี้ปลายังไม่ได้เลยเป็นเคล็ด
มันเป็นเคาน์เตอร์เพน
แกบอกว่ามันเป็นข้าวต้มเพลง
เอ้าหายไปไหนตัวหนึ่ง ตืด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  เอ้ามันหลับอยู่หรือเปล่าวะข้ามแล้ว เอาไม่เล่นด้วยเว้ย
ไม่นอน
มันไม่นอนหรอ
ไม่นอน
ไม่
มันกินดินอยู่ มาครับ
ตายเลย
ทำไม พี่เห็นไส้เดือนจังหวัดอื่นมันแบบ ตัวแบบ เนาะ
ตัวใหญ่
ตัวโคตรใหญ่อะ
แต่ก่อนหน้าร้านผมชอบเข้ามาเวลาฝนตก คือมามันตัว ไม่กล้าจับอ่ะ โลกปลาใหญ่
เรียนมาจากไหนเชียงรายไง
เอาไปเย้
ถ้าระดับปลาที่กินปลาหมอเล็กได้คือ เบ็ดมึงไม่อยู่แล้วแหละกูว่า
โอ้ ปลาช่อนตัวเท่านี้ถ้านี้ก็ถ้าไม่ไปดูสักทีก็
ตัวกิโลหนึ่งแล้วแหละพี่ว่า
ไม่น่าจะไปทางเบ็ดอะ
ด้วย มองไม่เห็นหรอก
อู้
ไอ้ไส้
กูว่าทอดไส้เดือนนี่แหละกินเว้ย
อันนี้ไส้ปี
ปี นู่น
นู่น
ไส้ปี
เอ้ยตัวใหญ่ด้วย
ไส้ปี7-8 ตัว
คุณว่าได้กี่ตัวนะ
ไม่ต้องไป7-8 ตัวผมว่ามีแต่ไซส์เนี่ยว่าเอาตัวนี้หมอ
หมอ
5 ตัวอัพ
มันได้เท่าขา
นี่
เรา
ซื้อเครื่องต้มยำมาไว้
ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
แล้วปลาไหลตัวเท่านี้
ยังไม่ทันได้
โอ้
ยังไม่
อันนี้ไม่ใช่ปลาไหลหรอกอันนี้ตัวประหลาดกู
ปลาไหล
เนี่ยปลาไหลตัวเท่านี้
วิ่งหนีก่อนเลย ถ้าปลาไหล
ถ้าปลาไหลตัวเท่านั้นก็อนาคอนดาแล้ว
ปลาไหลตัวนี้ใช่ไหมมือกูไม่ต้องมองหน้ากันหรอก
ปะ แล้วต้องเซนก่อน อ้าว
ตัวหาไม่ตีอ่ะ
เอากงยาวไปตรงนี้
ตรงยาว เป็นเซน
หน่อยมันเอาจริงๆด้วย
เขาให้เซ็นอันนี้ เรียกเซ็นขนม
ถูกหลัง
ตายายก็อยู่ดีก็ไปกินขนมก่อนเลย
เดี๋ยวเซนกันครับก่อนเราจะไป
เราเคาะนี่
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
มันไปขึ้นราเนาะ
งั้นพอเราเคาะนี่เสร็จใช่ไหม
นั่งเราขายอยู่ นู่น
ให้มันคุ้มกับ
ทำไมเราไม่ไปเซ็นที่เราจะ ใส่เบ็ดวะ ไม่ได้หรอกเซ็นตรงไหนก็
ตายายอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวตายายอยู่ใกล้ๆใกล้ๆ
ไอ้ตายายอยู่ตรงนี้
ไม่ให้มันคุ้มกับที่ซื้อเครื่องต้มยำหน่อยตาย
ไอ้หำ
ได้ตัวเดียว
เอาลงก่อน เคยก็อุ๊ด
คือกระโดด
นี่ เรา
แล้วเราก็มาพบปะกันอีกแล้วนะครับ
โชว์
แล้วเราก็มาเจอกันอีกแล้ว ทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์
นี่ก็ ขอให้ได้ครับมือนี้
อุ้ยจะปั๊บทำไมมันมืดมืด
ปีมันขึ้นตั้งแต่จังหวัดแล้ว
มันไม่ขึ้นมันตกเลย
นี่ครับ นั่งรถเก๋งพยายามเบ็ด มีที่เดียวในโลก
ดูอุปกรณ์ด้วยครับไม่ต้องถามไม่ต้องพูด
คือป่าลงห้วย
ไปกับใครไปกับเสียปัน
โอ้นี่เสียปันรับหน้าที่เป็นพลขับครับ
ขับรถด้วยครับแล้วก็มีไฟส่องกบติดตรงหัวด้วยครับ ตัวนี้เขาเริ่มเป็นอรชรแล้วเขาไปเปิดข้างมาแล้ว
โอเค มาแล้วครับ มาถึงแล้วครับ
วางไว้ก่อนมุดกัน
ของเทครับ
มาไอ้เหี้ยมันใส่
แม่ก็มาเอาลูก โอ้โหมดแดงดิ
เฮ้ยดูดิเด้อ
เต็มที่เลย กูมดแดงเต็มเลย
เฮ้ยไปขยับมาหน่อยไหม
มดแดงเต็มเลย กัดขาเต็มเลย ตอนนี้
เพื่อท่านผู้ชมเฮ้ยแต่คันนานี่ใหญ่ดีเนาะ เพื่อท่านผู้ชม ประสบโชคใส่บูท พอดูพรุ่งนี้เช้าอีกเลือดออกตามขาอีก โดนหญ้าบาด เดี๋ยวเราจะใส่ไว้สัก2 ชั่วโมงครับแล้วค่อยขับรถมาดูอีก นี่ครับทุ่งนาหมดเลยนี่ นาประมาณ800 ไร่ใกล้เขาเหลียงซาน นี่จะไม่ได้ได้ไงนี่ตรงนี้นี่เหมาะมากเลย ทำเลดีอ่ะ เฮ้ยนี่ตรงเนี้ย
เนี่ยฝั่งขวาเลยก็เหมาะ อุ้ยพวกนี้มันกัดเอาจริงเอาจังมากเลย
ไม่ได้กินแล้วเรา
พวกหาเนี่ย
ไปยืนอยู่ตรงรังมดแดง
มันกัดเอาจริงเอาจังมากเลยกัดเหมือนแบบ มันโกรธกันมาน่ะ
ปันหากินเก่งนะ เมียใครได้เป็นผัวนี่โคตรโชคดีอ่ะ
โอ้ใส่ปี
ใส่ปียังใหญ่ น่ากลัว น่ากลัวจริงเบย
น่าจะได้
เอ็งมีเทคนิคการปักไหมปัน บอกท่านผู้ชม แต่ครั้งที่แล้ว <laughs> หลักการเยอะโอ้ได้บราซิล
แต่แล้วลุยทุ่ง
โอ้
หลักการเยอะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกึบ
ไอ้นี่ยังไม่โดนไม่หยุดเต้นสักทีเดี๋ยวพี่ไปใส่เพลงให้
มันแค่ไม่
เสาร์นี้แหละเนอะ เสาร์หน้าไม่ต้องแล้วนะ เสาร์นี้แหละ
เอาเสาร์นี้มาแล้วเสาร์นี้มาแล้ว
เสาร์นี้แหละเสาร์หน้าเว้น
เบน พักเจอกัน1 ปีอ่ะ
มึงพูดอย่างนี้แหละพออารมณ์ได้ก็ป๋าว่างไหม
มีซับด้วยอารมณ์ได้
ตั้งปั่นแผ่นชั่วร้าย เอาเบ็ดกลับเถอะ นี่ มานี่เลยนี่ ตรงรุ่นนี้ยังไงก็ได้อะ พวกนี้ได้พวกไก่กรันนะครับรู้จักไหมครับไก่กรัน เอาไปทอดเอาไปหมกอ่ะโคตรอร่อยอ่ะ เนี่ย วันนั้นวันไอคลิปที่แล้วอ่ะ คลิปยามเบ็ดที่แล้วได้ปลาหมอตรงนี้เหรอครับ ปลาหมอโคตรตัวใหญ่ใหญ่เหมือนปลานั่นอ่ะปลานิล น้ำมาดีมากเลย ปีนี้น้ำมาดีมากแต่ขอให้มา เรื่อยๆแบบนี้นะ แบบอย่ามาแบบช่วงที่เขาเกี่ยวข้าว
อาทิตย์นี้ครับเราจะมาเอาปลา
ฝนมันปีนี้มันมาไวนะ มันมาไวแล้วก็
น้ำมาไหวน้ำ
มันมาตั้งแต่เมษาเลยอะ ฝนอะมันก็มาเรื่อยๆของมันแต่ก็ถ้ามาแบบนี้ทุกปีอะดีเขาจะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเยอะแต่มันจะชอบมาอีกทีอะช่วง เขาจะเกี่ยวข้าวเนี่ยมันจะฝนน้ำท่วมแล้วสงสารชาวนา เวลาจะเกี่ยวข้าวแล้วน้ำท่วมตลอดอะไรเงี้ย แต่ว่าฝนมาขนาดนี้กำลังพอดีนะ แต่อย่ามาเยอะกว่านี้นะครับ ไม่งั้นข้าวเน่าเนี่ยดูน้ำ ได้ยินเสียงน้ำไหม วันนี้เราใส่30 คันนะครับ ระดับมากับเซียนปั่นเซียนอึ่งแล้วรับรอง ไม่ได้แดกกูหรอกปลามันบอก <laughs> อย่าลืมนะว่าครั้งก่อนไอ้ปาล์มได้ตัวใหญ่นะไอ้สองคนนี้ได้ตัวเล็ก
โดนเยอะ
ไอ้ปาล์มกับผมได้ตัวใหญ่
ดูมันเยอะๆใช่ไหม
วันนี้เรารวมทีมกันครับ
เพราะว่าป๋าเป็นคนแบกทีมคนเดียวเลยแต่เตะบอล
เพราะว่า ถ้าออกจากบ้านเอฟได้ตัวนั้น
คือไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะไอ้นักบอลทีมอำเภออ่ะแบกทีมชิบหาย
ปั่นเฮ้ยปลาหนีหมดหรอก ปั่นไส้เดือน มันมีเพศอะไรบ้างวะ
เพศเดียวครับ
จริงอ่ะ
ครับ
ไอ้ยะ
มันผสมในตัวเองได้ครับ
ไอ้ยะ เยอะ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  เรียนจากที่ไหน
เอ้า
อ๋อมันมีสองเพศเหรอ
ครับสองเพศในตัวเดียวกันครับ
อ๋อไส้เดือนเงี้ยนนะ
มันก็ฝันปีกเอาดีครับ
คิดว่ามัน
เอาฝั่งนู้นมีคนหาด้วยนะ
เอาหัวกับหางมันรวม
อ้าวเฮ้ยฝั่งนู้นมีคนหาด้วย
จมไปเลยครับ นี่ครับฝากกด Subscribe ใบมะกรูดด้วยนะครับ
รองเท้าติดโคลน
อ้าวเอสเอส
เดินข้างๆนี่ เออย่อยลูก
หนักตูด
เดินมาตรงนี้
ดูสภาพอยากกับคนท้องมาปักเด็บเบ็ด
เดิน
ปวดเลย
เดินมาตรงนี้
จริงๆเลย
เออ
ไม่ต้องเน้นเผ็ดครับ เน้น เหล้า ตอนมานี่อย่างเก่งก็ดูโดดตอนเดินกลับนี่ครับ น่าจะมีมุด ทุ่งนา
ใส่ปีโคตรใหญ่เลย
ติดโป๊อีก มีมุกใหม่ออกมา
มุกใหม่
โอ้โอ้เหี้ยตอมกล้องด้วยโอ้
ภาพ
มุด
นี้ห้ามดูครับเซ็นเซอร์เลยครับ สัตว์ทรมานสัตว์
เซ็นเซอร์ครับ เดี๋ยวใส่เป็นรูปผีเสื้อแล้วกันปุ๊บ
โอเค ใส่ผีเสื้อกับเด็ก
พวกเองคนในเมือง พวกเองคนในเมืองเคยได้ยินน้ำอย่างนี้ไหม ไอ้นี่ในตลาด
แต่ยิ่งเปิดก๊อก
สายยางอ่ะเปิดเลยบู
ใส่ เปิดก๊อกใส่อ่าง
ไอ้นั้นตอนกูล้างขี้กูได้ยินไหม
เสียงเพราะกว่าคลิปนี้
แม่งไอ้พวกไม่มีธรรมชาติอยู่ในจิตใจพวกนี้มันชอบทำลายธรรมชาติครับ ไปครับ5 คันสุดท้ายครับ30 คันเราจะได้เท่าไหร่ อันนี้เราเข้ามาลึกมากเลยนะ
อ้าวชิบหายแล้วพัน ชิบหายแล้ว
<laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
โอ้ย แน่นอน
<laughs> ทำทุกอย่าง
ไม่อยากจะโชว์ไอ้บัตรเลยี่
น ครับอันสุดท้ายครับ อุ้ยอุ้ยตรงไหน ตรงไหน
เดี๋ยวมันก็มาทางนี้
เออดักไปเลยฮึบ
อะไรวะแมงอะไรวะ
ไปเราไปนั่งกินเหล้าดีกว่า ให้ดูอะไรครับ ตกคันนาเมื่อกี้ ว้า
ต้องยก
ไม่ นิดเดียวอ่ะดูนิดเดียวอ่ะ จะส่องไฟให้ เห็นไหม
ได้ดี
มีแต่ปลาซิว
เดี๋ยวไปดูใกล้เอาใหม่ มองไม่เห็นหรอ
มีแต่ปลาซิว
ต้อง ยัดทางนู้นเนี่ย
นี่แหละมันอยู่ตรงตูดเนาะ
ต้องอยู่ตรงจุด
อ่ะ
ว่าเขาเลือดที่ผ่านเลย
ผมก็ถอดแล้ว หวาไม่มีเลยแล้วเราจะได้ไหมวะ
ก็จะหอยน่ะ
เออแปลกเว้ย
หอยมันกิน
น้ำขนาดนี้มันต้องมีนะ
หอยมันกินด้วยนี่แหละหมด
หอยมันกินปลา
ไม่กินไส้เดือน
ก่อนจะได้ปลาครับเราก็กินไส้กรอกไปก่อนนะครับ
มันห่อมาน่ะไอ้ตรงที่มันห่อมา
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว
ทุ่ม57
เราจะไปยามตอน3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้เราก็ นั่งดื่มรอก่อน
นั่งชิวๆ
แต่ถ้าเมาก็เช้านะครับ <laughs> เจอกัน
ถ้าเมาก็นู่นแหละ นี่ นี่ วับแล้วก็อันนี้ทาไป อันนี้ทาไป
อืมเอาเยอะแค่
อันนี้ อันนี้
เนี่ยตีกินอะไรบ้างเลยอ๋อตะวัน
ถามยืดมาตั้งนานเลย ยืดมาตั้งนานแล้วไม่กิน บอลเอฟแต่บอล AFC ก็ส่วนมากไทยจะไม่ค่อยดังเลยเนาะ แต่บีจีมา
แต่นี้ชนะอย่างโหดอ่ะ
ถล่มอย่างเดียวโอ้ปกติทีมไทยอ่ะ ยากยากคือ
ทุ่มเร็ว เออ
3 ทุ่ม
ก็นี่ไง
คุมไว้ด้วยคุมไว้ แต่เจ้าสัววันนั้นเนาะเหลือพวกไก่อะไรในจานน่ะนั่งดูเลย ไม่กินเลย
มันคาบไก่จะตรงมากินตรงนี้แล้วมันก็วิ่งไปอีกคาบจะตรงมากินตรงนี้ ถ้ามันกินตรงนี้ก็จบแล้วตรงนู้นอ่ะ
เริ่มแล้ว
มันจะนก
3 ทุ่มเลย
หมด
เฮ้ยไม่เป็นไรนอนนี่ห้ามกลับอยู่แล้วหมดแล้วเหรอเอาหมดแล้ว แล้วผม
เรือ
เดี๋ยวเราจะตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วครับอันนี้ขวดที่1เนี่ย
เอาไม่ได้
คนที่สอง
ว้า
พระเจ้าจอร์จ
ขวดที่ 2ครับ
มันยอดมาก
นี่เรากินผักนี้แกล้มปลูกไว้อย่างดี
เบอร์บุบก
โอ้ยโอ้ย มึงไหวเหรอ
นี่เก็บฝั่งนี้แล้ว
นี่เรามา เออเก็บฝั่งนี้หมดก่อน
เก็บให้หมด เก็บหมดกัดหมดเด็ก
ไหว พวกเราจะไหวไหมครับมันลุ้นกันครับ ตื่น ตื่นตื่น
นี่คันแรกนี่
คือคันแรกก็เฟอร์รารี่แล้ว โอ้ยพอเมาทีไรก็จะเป็นหวัดทุกที เฮ้ย เฮ้ย สงัดจริบ ไอ้ มันต้องได้สักตัวสิวะ เฮ้ย
เอ้ยได้เฮ้ยรุด
เฮ้ย วู้ ปัน
หลุด
โอ้โหเมื่อกี้อะแม่งอเมซอนอะปลาช่อนอะ ปลาช่อนอเมซอนอะ
ได้ มั้ง
หรือว่า2 ชั่วโมงมันเร็วไปวะ
มึง
หมดแล้วหรือเปล่า
ตรงนี้เปิดโล่ง
ปันอยากมีคอนเทนต์ไหมปันกระโดดไปเลยแบบสมมติ ปลามันดึงอะบัน
มันจะคันไหมล่ะ
ปัน
โอ้ยมันโคตรคันเลยกูบอก
เดี๋ยว
คอนเทนต์
อันนี้พวกผมไม่ได้ดูกัญชานะครับแต่พวกผมไม่ชอบ
โอ้ย
ความจริงเขาก็ยังไม่คิดนะไปพูดปุ๊บเขาคิดเลย
ปั๊บ
ไป นี่ครับหมายแรกเราไม่ได้สักตัวเลยครับ เดี๋ยวเราไป หมายที่สอง
เอ้ยได้ใช้งานให้หนูเฮ้ย
น่าจะได้ต้มยำไส้เดือน มาแล้วครับหมายสองครับ
หมด
ค่อยแล้ว
หมด แดกอย่างเดียว
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เหยื่อเหลือหลายไม้เหรอ
เดี๋ยวสองมา ไอ้นี่ใส่เยอะไอ้นั่นใส่ไม่เยอะดิ
อันนี้หมดเหมือนกัน หมด
ตรงนี้ปัก
มันจะกินได้เยอะแต่มึง
ก็บอกแล้วคุณปักคุณใส่เหยื่อไม่เป็นคุณไม่เหมือนเซียนปาล์มหรอกคุณต้องยอมเขาเรื่องนี้
ก็ใส่เยอะ
ลองใส่ทั้งตัวสักสองไม้ที่รับรองได้สองตัวเลย เฮ้ยงอ ดูอะ
งอเข่า
งอเขางอ
คือแม่ง ปลาแถวนี้แม่งยิ้มเลยไอ้เหี้ยมีคนเอาอาหารมาให้กูแดก
ว่าไม่ได้เลย
เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ นู่นไปนู่นเขาหญ้า
เหยื่อยุงกอหญ้าไอ้เหี้ย เหี้ยยุงกอหญ้าแล้ว
ไอ้เหี้ย
ดึงไปเหี้ยเอ้ยขัดกับหญ้ายี่ไหม มันข้าวขยะไม่ใช่หญ้า
เอา
เอา
เชื่อกู
โอ้ เอาไปตีไส้เดือนไอ้สัตว์มาตะโปไปด้วยเลย
ไม่อยากคำออกซ้ายออกซ้ายออก โดนเต็มกางเกงเลยไอ้สัตว์
ตอน นี้ขากูจมแล้วเนี่ย
ออกซ้าย
ออกซ้ายเอาไป
เด็กเลยออกซ้าย
คุณมันจะตัดเลย
ไม่ค่ะ เต็มร่างกาย
ขอเตือนครับถ้าเมาแล้วอย่ามายามเบ็ดนะครับ ถ้า เมา เอาปิดกล้องก่อนแป๊บนึง เป็นไงครับ
ปลาไม่กินเหยื่อ
เราทำบาปไม่ขึ้นเนาะ
แต่ปลาไม่ขึ้นฮะ
เพราะเราทำแต่บุญไง
ใช่ บอกต้องซื้อเครื่องเคียงมาเป็นไง ต้มปลาตลาดเลย
แล้วพวกตะไคร้ใบมะกรูดเราทำไง
ต้มน้ำสด เนี่ยในนี้มีเนี่ยหอยเชอรี่ต้มหอยเชอรี่กินนะฮะ
สรุปแล้วเราไม่ได้อะไรเลยครับ30 คัน
30 คันไม่ได้เลย
สู้สองคันไม่ได้เลย
ไม่ วันนี้น้ำมันหลากเกินครับ
น่าถีบลง
น้ำมันไหลเกิน
เราก็จะขโมยปลาคนอื่น
จะติดนะ
ถีบไม่ได้ถีบก็จมดิ นี่ขนาดใส่นี้ยังไม่มีเลย
น้ำมันไหล
ยังไม่มีปลาเลย มีไหม
ถึงเธอที่จากลา จากไปไม่คืนย้อนมา แล้วฉันก็มีน้ำตา ด้วยความคิดถึง ภาพเธอในวันนั้นมันได้กลับมาทำให้ฉันเสียดายขึ้นทุกวันภาพระหว่าง เธอเคย